สวัสดีครับ ก็วันนี้เป็น ตีเท่าวันที่สามครึ่งแล้วกัน ก็
ก็ต่อเนื่องเลยครับ จากวันที่สองเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่สามครับ ก็ผมได้ทำตัวอยู่ท้ายพ่วงนะคะ ก็คืออุปกรณ์ที่เราจะใส่ถังแก๊สปิกนิกเนาะ ก็มีแต่รูปภาพนะครับ ซึ่งผมนั้นทำเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้บรรยายแทนแล้วกันครับ ก็ขั้นแรกก็นำเหล็กมาดัดสองวงนะ ให้ได้ขนาด ถังแก๊สเนาะ แล้วก็ตั้ง เอาถังแก๊สมาสวมเข้าสวมออกนะครับ ก็ได้ตามรูปภาพนะครับ ก็อุปกรณ์ที่เราทำต่อ เพิ่มนะครับ ก็คือเรา ใส่ถังแก๊สนะครับ แล้วก็ ลองเลยครับ ลุงนั้นลุงผมเป็นคนลองว่ามันได้ศูนย์ได้อะไรไหม ก็ลองขี่ครับ ลุงก็บอกว่ามันไม่ขืนนะครับ ก็ลุงต่อคันนี้ก็ เป็นคันที่สี่ที่ห้าแล้ว คือมันก็ได้สัดส่วนเนาะ มันขี่แล้วมันไม่ขืน มันไม่อะไร ก็ดูภาพโดยรวมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลงสี ก็ที่ผมชี้นะครับ ที่ใส่ถังแก๊ส โดยรวมก็โอเคแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บรายละเอียดกันเลยครับ
วันนี้เป็น ตีเท่าวันที่สามครึ่งแล้วกัน ก็ ยังไม่ได้ลงสีครับ เราจะเจียก่อน เจียคาบคาบที่เราเชื่อมมานะ เราจะเจีย เจียนะครับ มา มาดูใกล้ๆ เราจะเจียจุดจุดที่เราเชื่อมเนี่ย เจียคาบออกก่อนเลย ล้างคาบคาบสิ่งสกปรก เจียทั้งคันเลยครับ และเดี๋ยววันนี้เราจะลงสี ก็ไปดูเลยครับ มามาดูใกล้ๆ มันจะได้เห็นสะเก็ดไฟ ถ่ายครับ ก็เจีย เจียประมาณนี้แหละครับ ก็จะลัดขั้นตอนไปเลยแล้วกัน ก็เดี๋ยวไปดูตอนผมทาสีแล้วกันเลยครับ โอเค
ก็ได้ทาสีด้านบนเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ยกตะแคงนะครับ เพื่อจะทาสีด้านล่างนะ ก็ที่ผมยกตะแคงนี้ผมใช้ไม้ล็อกล้อทั้งสองล้อเลยนะ แล้วเอาเก้าอี้ซึ่งเป็นไม้อะมาเทิร์นพ่วง เก้าอี้ก็แข็งแรงนะครับ ก็พ่วงไม่ทับผมแน่ครับ มั่นใจได้ ก็ทาสีด้านล่างด้วยเนาะ ด้านบนด้านล่างตะแคงข้าง ก็สีผมซื้อมาเยอะอยู่ ก็ทาที่ว่าเราทำจากเหล็กเนาะ ก็ป้องกันสนิม เพราะมันเป็นเหล็กไม่ได้ใช้เหล็กกัลวาไนซ์เนาะ ก็ว่าจะทาส่วนตัวผมเองคิดนะว่าจะทาทักสักสองรอบเนาะ ก็ดูที่ว่าเราพอใจแล้วกันนะ คือเอาที่เราพอใจเนาะ ผมก็ทาที่ผมพอใจอะ ผมว่าประมาณสองรอบก็น่าจะหนาแล้ว ครับ
เอางานเข้าแล้วไม่ได้บันทึกวิดีโอ เรียบร้อยแล้วครับ ก็ทาสีรอบแรกนะ ก็ใช้สีสองอย่างนะ คือแบบที่ที่ทาง่ายๆอย่างเงี้ย ที่ทาง่ายๆรูปๆตามพื้นตามอย่างเงี้ยนะ ตามโครงเนี่ย ผมก็ใช้สีทา ส่วนในหลืบนะครับ ในหลืบแบบตามหัวมุมเนี่ย หัวมุมด้านในเนี่ยเนาะเนี่ยนะครับ ที่เป็นหัวมุมด้านใน ผมใช้สีสเปรย์นะ เพื่อให้มันเข้าถึงจุด เนี่ยนะครับ หัวมุมเนี่ย ตามหัวมุมเนี่ยครับ ต่างๆเลย หัวมุมทุกมุมเลย ผมย้ำหมดเลยนะ ตามซอกเนี่ย ผมใช้สีสเปรย์เพื่อให้มันเข้าถึงด้านในเนาะ ก็เพื่อความคงทนเนาะ เพื่อไม่ให้ให้เป็นสนิมช้าที่สุด เพราะเราทำจากเหล็กนะ ยิ่งเป็นสนิมช้าเท่าไหร่ก็ประสิทธิภาพการใช้งานก็ยิ่งดีเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง ก็อีกหนึ่งชั่วโมงเราก็มาเจอกันครับ หนึ่งชั่วโมงผมว่าน่าจะแห้งแล้ว แล้วจะทาซ้ำรอบที่สอง โอเค